สวัสดีนะครับ เพื่อนสายเปตอง จะให้ชมเปตอง ระหว่างทีมเมืองทองกับทีม นครรังสิต2นะครับ เพิ่งจะเริ่มการแข่งขัน คะแนน เมืองทองนำไปแล้ว 3-1 นะครับ ตอนที่มานี้ ดูอาจารย์เติมเข้ามาเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนนิดนึงครับ
อะไรเป็นป้าตุ้มเบ่งกันนะ
เปลี่ยนนิดนึงเกือบเปลี่ยนนะครับ ดูพี่ใหญ่จะตีนะครับลูกนี้ จอด โอ้เชียร์ครับ ลูกนี้เชียร์ครับ มาดูนะครับ พี่ใหญ่ตีซ้ำอีกลูกหนึ่ง ตายแล้วครับ ตายแล้วตายแล้ว ดูน้ำเมืองอย่าเข้าครับ เมืองน้ำเมืองเมืองทองเปลี่ยนอีกแล้ว โอ้โหเกือบถึง แพ้อยู่ครับ จะเข้ามาคุ้ม ไม่ถึงกับ ห่างไกลเลยครับ ของเข้ามา โอ้โห ครับ ตีครับสอง
ได้เอาใหม่เอาใหม่
ไล่หมดอยู่แล้วครับ ติด โอ้โห ออกมือเบี้ยวเหมือนกันแล้วครับ ดูพี่คนตีอีกลูกนึง ว้าว
เอาตีรับสอง
ดูเสียบมีจะตีรับสองตอนนี้ได้หนึ่งแต้มอยู่ ปั้ง ดูต่อครับ ทีมนครรังสิต2นำ5-3นะครับ เข้าดีครับ50 เซนอย่างนั้น ดูหน้าเมืองจะเข้า
เมตรกว่า
<laughs> เมืองเข้าไม่เปลี่ยนนะ นี้เปลี่ยนครับ ที่พี่ใหญ่ต้องตีแล้ว คือพี่ใหญ่เตรียมตัวตี โอ้พี่ใหญ่ผิดนะครับ เปลี่ยนได้ด้วยครับ ถ้าเบอร์แก่นจะออกเลยถ้าพี่พลตี
เอาละครับ
ชมลูกตีพี่พลลูกนี้ครับ ต้องพี่พลก็ตีหลุดเหมือนกัน ต้องตีซ้ำอีกลูกหนึ่ง โอ้ยหลุด2ลูกเลยครับ เปลี่ยนเสียมีตีแล้ว อันนี้ก็เหมือนจะตีไล่เลยนะครับเขาไม่เข้า เฮ้ย พากันหลุดหมดเลย ต้องเข้าคมอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ จากที่แรกเอาเซิร์นมาได้เปรียบตอนนี้เสียเปรียบ สวัสดีครับ โอ้ยนี่ก็แท็กไว้งามอยู่ โอ้ยตีลูกนี้สวยมาก วันนี้พี่พงษ์จะตีลูกข้างนะครับ น่าจะ3ว่างั้น เข้า4ถ้า3ถ้าได้4มัน7-5นะครับไปตอง ดูพี่พงษ์เข้าลูกมัน4ครับ ดูต่อครับ เปตองที่3คนฮะ ทีมดอกไม้เจอกับนครรังสิต2ครับ แต้มใน ตีพลาดเอง แต้มไล่กันขึ้นมา7เท่านะครับตอนนี้ ลูกแรกในเมือง เอาดี เหมือนฝนมานะ จานเติมเริ่มหลุดแล้ว หลุดอีกแล้ว ดูพี่ใหญ่ตีลูกนี้ก่อนนะครับ ปั้ง ดูน้ำเมืองเข้ามาลูกนี้ เปลี่ยนได้ไหม เปลี่ยนได้ ตีเขาช็อตนะ
การเข้ารอบแล้วครับ ตอนนี้กรรมการเข้ารอบแล้ว ถามได้
ว้าย สุปับ ดูวิธีกล้องล้มครับพี่น้อง
ให้พี่ชิดประกาศให้สิใคร ต้องการผู้ชาย67ปีหนึ่งคน ให้พี่ชิดประกาศให้ ต้องการผู้ชาย67ปีหนึ่งคน คู่กับน้องแบมจันทบุรี
เดี๋ยวพี่พงษ์จะเข้ามา
67กำลังจากนรก
บ้อง นี่ต้องเข้าอย่างเดียวนะครับ อันนี้ได้สองแล้ว สามแล้ว สุดก็เกมเลย ทีมดอกไม้ชนะไปก่อนนะครับ
ไม่เราช่วยกันทำมาหากิน